คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
อ่ะโอเคนะครับผมนะก็กราบสวีดัสสวัสดีอยู่เรื่องกันด้วยนะครับผมเออวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับช่องป๋าปอนนะครับทุกคนก็โอเคนะครับวันนี้ผมก็มาอยู่ในช่องป๋าปอน วี สอง นะครับวันนี้ก็ปาทุนมาสี่สิบนะครับผมวัยรุ่นนะก็จะมาขอไล่เบสแบบสูตรโจ๊ะปมรึมนะครับนะอ่ะโอเครู้เรื่องนะครับ ก็ไม่ขอพูดเยอะนะครับก็จะไล่อย่างละสิบรอบนะครับนะขึ้นไปแบบสวยๆเลยแล้วกันนะครับผมวัยรุ่นเอาเรื่องนะครับก็อย่าลืมอุ้ยสวยครับอย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับนะเอาเรื่องนะครับลุ้นยี่สิบแม่งไม่มาว่ะ โอ้โหเป็นไงเก้าเก้านะครับสาคูเก้าเก้าไปเลยแล้วกันนะครับนะอ่ะโอเค โอ้โหดูโอ้โหโล่มาขยันจัดดูดูโล่โอ้โหเฮ้ยโล่ โอ้โหมาไม่ถึงนะทุกคนนะหยุดซะก่อนนะครับ <laughs> อ่ะโอเคนะครับก็อย่าลืมนะฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจกันและกันด้วยนะครับนะ โอ้โห โอ้โหโอ้เกินแล้วเกินไปแล้วเกินไปแล้วโอ้โหมาสวยๆ อ่ะโอเคนะครับผมก็จบกันมาที่เท่าไหร่เนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะครับผมวัยรุ่นนะ โอเค โอเคกระตุกหน่วงๆนะครับโอ้โหเกิน มันกระตุกหน่วงๆแปลกๆนะครับนะวัยรุ่นนะเออ โอ้โหโอเธอหวานเจี๊ยบนะครับอะไรครับเนี่ยโอ้โหว้าวรัวๆนะครับทุกคนโอ้โหจะรอดหรือเปล่าเนี่ย <laughs> โอ้โห รู้เรื่องเลยนะ มาแบบนี้รู้เรื่องเลยนะทุกคนนะอ่ะโอเคนะครับไม่เป็นไรนะเราขึ้น สิบจุดห้า นะครับต่ออีกสิบรอบเหมือนเดิมนะครับผมวัยรุ่นนะ ก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับผมวัยรุ่น โอเคสวยโอ้โห เต็มข้อนะวัยรุ่นเอาเรื่องนะครับเป็นไง เอาสวย เต็มคาราเบลนะครับโอ้โหเป็นไงโอ้หวานเจี๊ยบนะครับนะ นี่เป็นไงล่ะโอ้เต็มคาราเบลนะครับนะวัยรุ่น อ่ะโอเคนะครับโอ้โหขอสวยๆหน่อยขอสวยๆหน่อย โอ้โหแม่งกระตุกจัดเลยนะไม่รู้เป็นไรนะเออ อ่ะโอเคโอ้โห อ่ะไปกันต่อนะครับขอสิบสองนะครับอีกสิบรอบเหมือนเดิมนะครับวัยรุ่น โอเคสวยโอ้โห <coughs> มาแบบนี้ก็น้ำตาจะไหลกันเลยครับเอ้ยบักปอบเอ้ยโอ้โห อ่ะโอเค โอ้โห เกินไปวัยรุ่นบักปอบนะครับนะ เอาเรื่องนะครับเอาเต็มกาลาเบลนะครับถือว่าสวยงามกันเลยทีเดียวนะครับวัยรุ่น อ่ะโอเคเต็มข้อนะครับหมับก็ให้นะครับหมับก็ให้นะครับทุกคนโอ้โหมา ได้มาอีกสี่ free spin นะครับ <coughs> เออสวยครับเป็นไง โอ้โหเต็มข้อนะครับทุกคนโอเคขวานเต็มลายนะครับนะเอาเต็มกาลาเบลนะครับ big win กันเลยทีเดียวนะครับนะ อ่ะถือว่ามาแบบสวยนะครับทุกคน เอาเรื่องนะครับก็จบกันมาที่เท่าไหร่เนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบแปดนะครับนะโอ้โหเลขสวยพอดีเลยนะอ่ะไปกันต่อนะครับ สิบสามจุดห้า นะครับสิบรอบเหมือนเดิมนะครับวัยรุ่นนี่เป็นไง โรมาเต็มลายนะครับเอาเต็มข้อนะครับ <laughs> โอเคนะครับนะก็ไม่อยากจะไปต่อว่ะเดี๋ยวมันจะดูดเอานะครับวัยรุ่นเนาะเออถือว่ามาแบบสวยๆเลยทีเดียวนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะ ก็โอเครู้เรื่องนะครับไม่ไปต่อแน่นอนนะครับนะอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมวัยรุ่นเออ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะครับก็เจอกันใหม่นะครับวัยรุ่นคลิปวิดีโอหน้าเด้อบ๊ายบายครับผมจุกรูหวานเจี๊ยบเออ